วันนี้ผมมาเล่นฮีโร่ใหม่อย่าง Edras ชนเลนกับ Florentino ช่วงต้นเกมก่อนเวล 2 ผมพยายามเดินไป trade กับ Florentino รัวๆ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ EXP ผมจะเด้งขึ้นตามการโจมตีที่ Edras โจมตีใส่ฮีโร่ของคู่ต่อสู้ แต่เมื่อผมเห็น Florentino กำลังจะเวล 2 แล้วผมก็เลยเดินถอยกลับมาตั้งหลักแต่ทันใดนั้นเทน flicker เข้ามาหวังไถ่ผมแต่ผมพุ่งท่า2ออกมารอดอย่างชิวเฉียดช็อตต่อมาเมื่อผมได้ ulti แล้วผมจึงได้ทำการ ulti กดใส่ Florentino พร้อมกด combo ท่า2ท่า1เก็บ Florentino ไปได้แต่พี่ปลาไหลพุ่งเข้ามาหวังที่จะแก้แค้นแต่ผม flicker ออกทันและรอดตายอีกครั้ง หลังจากนั้นพี่ Florentino ก็ไม่เข็ดจึงได้ทำการพุ่ง ulti ใส่ตัวผมผมเลยปาท่า2ไปรัวๆ พร้อมทั้งชาร์จท่า1เพื่อพุ่งออกมา เมื่อฟอร์เรนใช้ skill ไปหมดแล้วผมจึงได้ทำการเดินโซนและผมได้ทำการกด ulti ชาร์จปาดเข้าไปในพุ่ม ซึ่ง Florentino โดนสะเก็ด damage ผมด้วย เมื่อผมเห็น Florentino เลือดน้อยแล้วผมจึงเดินเข้าไปเพื่อหวังฆ่าแต่ Florentino จะสวนผมจึงกดท่าหนึ่งเก็บเข้ามา หลังจากที่ Florentino แพ้ผมไปถึง2แมตช์แล้วจึงเรียกป่าทีมคู่ต่อสู้เข้ามาช่วยอย่างกิลกอตและเก็บผมไปได้ และหลังจากช็อตนี้เกมก็ได้เปลี่ยนเล็กน้อยเมื่อบอส map อย่างกิลกอตได้เกิดแล้วเห็นผมไม่ได้พุ่งใส่ผมรัวๆฟันผม3ทีเกือบตาย แต่ก็ยังไม่พอพี่กิลกอตเห็นผมชาร์จ ulti ก็ไม่เกรงกลัวเดินเอาหน้ามาโดน ulti ผมเลือดลดแทบไม่ถึงครึ่งหลอดและได้ทำการพุ่งเข้ามาไล่ล่าผมถึงผมจะ flicker ออกมาก็ไม่สามารถรอดจากเนื้อมือบอส map อย่างพี่ปลาไหลได้ และทีมเราก็แพ้รอบหน้าว่ากันใหม่ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาแก้มือฝากไว้ก่อนเถอะ